Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์
ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Krukook Artman นะครับ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับพบกับช่อง Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ วันนี้ก็ถึงเวลาของการประชุมเพลิงนะครับของเจ้าจิ้งหรีดขึ้นสวรรค์นะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้ครูก็ได้จัดงานสวดพระอภิธรรมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็เตรียมรถเข็นศพนะครับ อยู่บริเวณนะครับข้างๆของครูกุ๊กนะครับ ด้านหลัง นะครับคันเล็กๆตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะ ไปนะครับขึ้นศพไปยัง เมรุพิธี ซึ่งเราได้จัดสถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเคลื่อนศพพร้อมกันเลยนะครับคุณผู้ชมไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้เตรียมรถนะครับ Isuzu Space Cab ในด้านหลังเราก็นำหีบศพ ของเจ้าจิ้งหรีดขึ้นสวรรค์นะครับ ลายประจำของลายดั้งเดิมของหีบศพนะครับเดี๋ยวเราก็เคลื่อนศพ ไปยังเมรุพิธีกันเลยนะครับ อ่าตัวนี้ขบวนรถเข็นศพ ของเราก็ได้อ่า เคลื่อนมายังเมรุพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ได้จอดรถ Isuzu Space Cab ซึ่งเราได้ขึ้นศพเจ้าจิ้งหรีด อ่ามาถึงบริเวณ เมรุพิธีนะครับอ่าโหวันนี้ครูกุ๊กก็ได้จัดสถานที่อ่ามีการแต่งเติมขึ้นใหม่นะครับโดยมี นะครับพื้นซึ่งเรา ได้นำกระเบื้องนะครับมาทำเป็น ที่สำหรับเวียนรอบเมรุนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ นำหีบศพนะครับขึ้นสู่ ราชรถพญานาคนะครับ แล้วก็จะทำการทำพิธีเวียนรอบเมรุสามรอบนะครับ เดี๋ยวเรา ร่วมกันนำหีบศพ ไปยัง ราชรถพญานาคกันเลยนะครับทุกคนเราก็ได้นำหีบศพนะครับขึ้นสู่ราชรถพญานาคนะครับเพื่อเตรียมงานเวียนรอบเมรุนะครับ
ตอนนี้
ครูว่ามัน ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับเมื่อเรา ปูกระเบื้องนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเวียนรอบเมรุกันเลยนะครับ รอบที่หนึ่งก็นึกถึงอนิจจังครับ อ่าตอนนี้เราก็ได้เวียนรอบเมรุครบหนึ่งรอบนะครับรอบที่สองก็คือทุกขังนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่รอบที่สามนะครับเป็นรอบของ อนัตตานะครับ พื้นก็ค่อนข้างจะ ลื่นนิดนึงนะครับเราก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มปริมาณกระเบื้องนะครับให้มี สองชั้นนะครับ อันนี้เราก็เวียนรอบเมรุครบสามรอบนะครับ ตอนนี้เราก็เวียนรอบเมรุครบสามรอบนะครับเดี๋ยวเราจะนำหีบศพ ลงจากราชรถพญานาคนะครับขึ้นสู่ เมรุพิธีนะเพื่อทำการ
Wow.
ทอดผ้าบังสกุลนะครับของ เอฟ ซี ที่เสนอชื่อเข้ามา ในคลิป คลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรา นำหีบศพลงไปติดตั้ง บนเมรุพิธีกันเลยนะครับ นะครับตอนนี้เราก็ได้นำหีบศพนะครับขึ้นสู่เมรุพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ มาเดี๋ยวลำดับต่อไป ครับเราก็จะเริ่มพิธีการ จุดเทียนธูปเพื่อบูชาหน้าศพนะครับ บริเวณด้านหน้าเมรุพิธีนะครับ อ่าตอนนี้เจ้าภาพใน วันนี้ก็คือ
คนที่หนึ่งน้องโอชาแนล คนที่สองน้องนาวิน คนที่สามน้องวีโววีโว คนที่สี่น้องศิรดนัยขวัญเทพ
อ่านะครับที่เป็นเจ้าภาพในวันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวขอเชิญเจ้าภาพที่ครูกุ๊กได้เสนอชื่อไปนะครับ จุดเทียนธูปเพื่อบูชาณศพแล้วก็บอกดวงวิญญาณของเจ้าจิ้งหรีดอ่าขอเชิญทุกคนเลยนะครับ จุดเทียนธูปได้เลยครับ ตอนนี้นะครับประธานก็ได้จุดเทียนธูปบูชาศพเจ้าจิ้งหรีดเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปเราก็จะ ทอดผ้าบังสุกุลนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เสนอชื่อเข้ามา อาจจะมีใครบ้างครับไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่หนึ่งนะครับ ก็มีด้วยกัน สี่ท่านนะครับ คนที่หนึ่ง
น้องพงศธรโสมา
คนที่สอง
เด็กชายภูริพัฒน์อุปรา
คนที่สาม
น้องภูวดลทินัน
และคนที่สี่
เด็กชายชลทิศมารุตพันธ์
ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่หนึ่งครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลชุดที่หนึ่งด้วยครับ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโข
อ่านะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่สองนะครับก็มีด้วยกันสี่คนด้วยกันนะครับอ่าคนที่หนึ่ง
น้องมิวจิรพัฒน์
คนที่สอง
น้องอาจูนบลัก
คนที่สาม
ช่องเผาศพสัตว์ชาแนล
และคนที่สี่
น้องศิรดนัยขวัญเทพ
ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สองครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลชุดที่สองด้วยครับ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังโอปัสสโมสุโข
ลำดับต่อไปก็จะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สามครับก็จะมีด้วยกันสี่คนด้วยกันนะครับอ่าคนที่หนึ่ง
นายสุประโชคพรหมแดง
คนที่สอง
น้องสุรพจน์สงวนคำ
คนที่สาม
น้องพีพลบุษบาสิน
และ คนที่สี่
น้องตินติน
ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สามครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลด้วยครับ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังโอปัสสโมสุโข
ลำดับต่อไปก็จะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สี่นะครับก็มีด้วยกัน สี่คนนะครับอ่าคนที่หนึ่ง
น้องซินดี้นวลขาว
คนที่สอง
น้องธนพัฒน์ดินม่วง
คนที่สาม
น้องธนพัฒน์อิทธิแสง
และคนที่สี่
เด็กชายพรประวิน
ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สี่ครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณาผ้าบังสุกุล ชุดที่สี่ด้วยครับ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังโอปัสสโมสุโข
ลำดับต่อไปก็จะเป็นชุดสุดท้ายครับก็จะเป็นผ้ามหาบังสุกุลนะครับ ก็มีด้วยกันสี่คนนะครับอ่าคนที่หนึ่ง
ช่องเมนเผาสัตว์ Channel
คนที่สอง
คุณมนทาเฉลิมถาวรสุข
คนที่สาม
น้องภูมิ น้องโบ
และคนที่สี่
เด็กชายณัฐวุฒิมีสา
ขึ้นทอดผ้ามหาบังสุกุลทั้งสี่ท่านเลยนะครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป ขึ้นพิจารณาผ้ามหาบังสุกุลด้วยครับ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังโอปัสสโมสุโข
อ่าก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการทอดผ้าบังสุกุลและผ้ามหาบังสุกุลนะครับอ่าก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ได้เสนอชื่อเข้ามาทั้งคลิปนี้และคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้อีกสองคลิปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่นะครับมีส่วนร่วมในการจัดงานประชุมเพลิงในวันนี้นะครับอ่าถ้าใครอยากมีส่วนร่วมอย่างนี้ก็อย่าลืม อ่าพิมพ์ชื่อของ ทุกคนนะครับ ชื่อนามสกุลแล้วก็ระบุด้วยว่าจะทำอะไรในคลิปนะครับ อ่าเดี๋ยวลำดับต่อไปเราก็จะทำการนำหีบศพนะครับ ลงสู่ เมรุเผาจริงด้านหลังนะครับ เพื่อทำการล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำการประชุมเพลิง นะครับอ่าเดี๋ยวเรา นำศพลงไปเปิดฝาโลงนะครับอ่าขอเชิญทุกคนร่วมกันนำหีบศพไปสู่ การล้างน้ำมะพร้าวเลยนะครับ อ่านะครับตอนนี้เราก็ได้นำหีบศพนะครับ ตั้งบริเวณหน้าเมรุจั่วจั่วทอง นะเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าต่อไปเราก็จะทำการเปิดฝาโลงนะครับ เพื่อทำการล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพนะครับ อ่าขอเชิญสัปเหร่อนะครับ ล้างน้ำมะพร้าว หน้าศพได้เลย อ่าตอนนี้เราก็ทำการล้างน้ำมะพร้าวเรียบร้อยนะครับลำดับต่อไปเราก็จะทำการจุด พลุไว้อาลัยกันก่อนนะครับอ่าซึ่งวันนี้ทางเจ้าภาพ อ่าก็ได้เตรียม พลุพริก ก็มีพลุวิดปั้งนะครับ มี อ่ามังกรไข่มังกรนะครับ แล้วก็มี ตะไลผึ้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะจุดพลุแล้วก็จะมีแฮร์รี่พอตเตอร์ อีก อ่าสิบห้านัดครับ เดี๋ยวเราไปจุดพลุไว้อาลัยกันก่อนนะครับ อ่าลำดับต่อไปเราก็จะทำการจุดพลุวิดปังนะครับจำนวนสี่ลูกนะครับขอเชิญเจ้าหน้าที่ จุดวิดปังไว้อาลัยได้เลยนะครับ ไปสู่สวงสวรรค์นะครับ ต่อไปเป็นการจุดวิดปังไว้อาลัยลูกที่สองไปสู่สุคตินะครับ ต่อไปเป็นการจุดพลุวิดปังลูกที่สามครับขอเชิญเจ้าหน้าที่ ไปสู่สุคติครับ อ่าชุดพลุวิดปังลูกสุดท้ายครับ ไปดีนะครับ อ่าตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิดปั้ง อ่าต่อไปเราก็จะจุดตะไลผึ้งนะครับอ่าตัวนี้หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัว อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาจุด ไข่มังกรกันนะครับ อ่าขอเชิญเจ้าหน้าที่จุดตะไลผึ้งตัวที่หนึ่งครับ มันก็จะหมุนๆนะครับ อ่าต่อไปก็จะเป็นตะไลผึ้งตัวที่สองนะครับ อ่าต่อไปก็จะเป็นผึ้งตัวที่สามนะครับ อ่าต่อไปก็จะเป็นการจุดไข่มังกรนะครับอ่าขอเชิญเจ้าหน้าที่ จุดไข่มังกรไว้อะไรครับ อ่าขอเชิญจุด ไข่มังกรลูกที่สองครับ อ่าต่อไปเป็นลูกที่สามนะครับ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าต่อไปเป็น อันสุดท้ายนะครับก็คือเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ด้านหลังนะครับเป็นพลุ พุ่งพุ่งนะครับสิบห้านัดครับ อ่าเป็นพลุพุ่งสิบห้านัดครับ แฮร์รี่พอตเตอร์ อ่านะครับก็เสร็จสิ้นการจุดพลุไว้อาลัยนะครับก็ ตอนนี้ก็ถึงพิธีการประชุมเพลิงจริงนะครับมาเดี๋ยวเรานำหีบศพนะครับเข้าสู่เมรุหน้าจั่วทองกันเลยนะครับ สำหรับผู้ที่จะวางดอกไม้จันทร์นะครับก่อนประชุมเพลิงก็คือ
คุณมณฑา เฉลิมถาวรสุข
อ่าเป็นผู้วางดอกไม้จันทร์ประชุมเพลิง จิ้งหรีดในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรานำหีบศพเข้าเมรุกันเลยนะครับ อ่าขณะนี้นะครับเราก็ได้นำหีบศพนะครับเข้าสู่เมรุเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราต่อไปเราก็จะทำการประชุมเพลิงจริงนะครับ อ่าผู้ที่จะ อ่าประชุมเพลิงก็คือ
นายสุภโชค พรมแดง เซียนพระจากชัยภูมิ
อ่านะครับก็เชิญ เริ่มประชุมเพลิงได้เลยนะครับจุติจุดตัง อรหังจุติ นะครับขอให้ เจ้าจิ้งหรีด ไปสู่สวงสวรรค์นะครับไป สู่สุคติภพนะครับอ่า เจ้าภาพ วางดอกไม้จันทร์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ขั้นตอนของการประชุมเพลิง เป็น ชีวิตหลังความตายของสัตว์นะครับ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็จะต้องมาถึง เชิงตะกอนแบบนี้ ไม่มีใครหลีกหนีพ้น นะครับตอนนี้การประชุมเพลิงของเรานะครับมาหีบศพก็ได้เริ่มไหม้ นะครับ แล้วเราก็จะเผาศพ ของเจ้าจิ้งหรีดให้เป็นเถ้าถ่านนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ด้วยครับ อ่า และสำหรับ คนที่อยากจะมีส่วนร่วมนะครับในงานประชุมเพลิงแบบนี้นะครับเป็นการทอดผ้าบังสุกุล เป็นเจ้าภาพจุดพลุไว้อาลัย หรือว่าจะเป็นเณรบวชหน้าไฟนะครับมาก็ เสนอชื่อเข้ามาได้นะครับใต้คลิปคลิปนี้นะครับถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องหรือว่ามีอะไรที่ผิดพลาดหรือว่าไม่ได้อ่านชื่อของคนใดคนหนึ่ง ที่พิมพ์ชื่อมานะครับครูกุ๊กก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับ ทุกคนก็มีส่วนร่วมกันทุกคนนะครับถึงไม่ได้อ่านชื่อแต่ว่า ครูกุ๊กคิดว่าทุกคนก็มีส่วนร่วมกันทุกคนนะครับที่เป็น เอฟ ซี ทั้ง หนึ่งหมื่น นะ แปดพัน จะ เก้าพัน คนแล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องครูกุ๊กมาโดยตลอดนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่กับงานประชุมเพลิงนะครับ และงานจัดงานศพให้กับสัตว์นะครับอาจะเป็นอย่างไรก็ ติดตามกดแชร์เยอะๆนะครับอ่า และขอคนละหนึ่งไลค์นะครับสำหรับคลิปนี้ อ่าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝันดีทุกคน มีวิดีโอใหม่ๆ ให้ทุกคน ได้เลือกรับชมทางช่อง Krukook Artman และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ทุกคน ช่วยกันกด Subscribe และ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง Krukook Artman นะครับ ขอบคุณมากครับทุกคน